สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามแลงๆ มื้อนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาเฮ็ดวัด หากะบ่ทันได้เลิกได้พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เลิก มาส่องเบิ่งเล้าเบิ่งเงีย เพราะว่าอันเล้าข้าวนะไว้อยู่บ้าน คนน่ะนอนอยู่นาพี่น้อง ก็เลยขึ้นมาส่องเบิ่ง บ่ทันได้เลิกซ้ำพี่น้องเอ้ย ปูนเขาเจ้าทันได้เบิด เพราะว่าเขาเจ้าสาบ ปูนบ่ทันได้เบิด มะพร้าวแม่ใหญ่มั่งก็กำลังเป็น บ่มีผู้อยู่เฮือน หากเล้าข้าวอยู่เฮือนเนาะ เฮือนสามหลังในจุ่มเจื้อนี่บ่มีไผอยู่ FC เพิ่นถามกันเข้ามาว่าบ่ขายบ่ เพิ่นว่าบ่ได้ขายดอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เฮือนไอ้บอย อันนี้ก็เฮือนเจ๊สายแดก อันนี้ก็เฮือนของเฒ่าแม่ ก็มีดราม่ากันเข้ามาเนาะ อันบางทีเพิ่นก็น่าสิเพิ่งเข้ามาติดตามหั้นแหละเนาะ บางทีเพิ่นก็หากะสิเข้ามาติดตามก็เลยแบบว่าบ่ฮู้เนาะ แล้วคลิปนี้เฮาสิมาเว้าให้ฟังเนาะ เพิ่นก็บอกมาว่า มีบ้านหลังใหญ่โต เป็นหยังบ่พากันเข้าไปอยู่ เป็นหยังคือไปก่อนอยู่อยู่เถียงนาเนาะ อันนี้เฮาก็สิมาเว้าให้ฟังเลย เฮือนหลังนี้นะพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังนี้นะ มันบ่แม่นของเฮาเนาะ เขาเซ็นให้น้องชายหล้า เฮือนหลังนี้นะ เขาเซ็นให้น้องต้น น้องชายหล้า เฮาเลยบ่ได้เข้ามาอยู่ อยู่เถียงนาก็สะดวกสบายดีพี่น้องเอ้ย อันนี้คันเข้ามานอนตื่นมาผัดหุบออกเนาะ บ่ได้ถ่าอยากขอเงินนำ FC ดอกพี่น้องเอ้ย เฮาสิเว้าให้ฟัง ขอไปก็คันเพิ่นบ่พอใจให้เพิ่นก็บ่ให้ดอกเนาะ เฮาสิเว้าแบบนี้ซะ อันที่เพิ่นพอใจให้เฮามาน่ะ น้อยหรือหลาย เฮาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่เพิ่นพอใจให้มานะ บ่ได้ถ่าขอเงินนำ FC มาสร้างเฮือนสร้างซานดอก ที่อยู่เถียงนาน่ะ คือมันสะดวกสบาย มันบ่ได้หุบออกหุบเข้า คันสมมุติว่าเขามานอนอยู่บ้าน เขามานอนอยู่บ้านเนาะ ตื่นมาก็ต้องได้หอบกันออกเมืออีก ได้หอบกันออกเมือนาคือเก่าเนาะ เฮือนหลังนี้นั่น เฒ่าแม่กับผัวที่เลิกกันไปนะพี่น้อง เซ็นให้น้องชายหล้า ได้เป็นชื่อเขาเนาะ เป็นชื่อเขา บ่แม่นเฮือนเฮาเด้อพี่น้อง อย่าเข้าใจผิด มันบ่แม่น เฮาก็สิบ่เว้าหลายเนาะ ความเก่าความหลัง แล้วไปแล้ว แล้วก็ให้มันแล้วไป เฮาก็ เฮือนเจ๊สายแดกก็ออกเมือปลุกใหม่อยู่นาเนาะ เฮาก็บ่ได้ นางก็บ่ได้เข้ามานอน น้องดีแท็กมันก็นอนอยู่นา เฮือนไอ้บอยก็ไผก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ บ่มีไผเข้ามานอน ก็เที่ยวเข้ามาอยู่พี่น้อง FC เพิ่นว่ามาปรับปรุงทาสงทาสีใหม่ก็น่าอยู่แล้วเพิ่นว่า แม่นพี่น้อง ปรับปรุงทาสีใหม่ก็น่าอยู่ แต่ว่าอยู่นาดีกว่าเนาะพี่น้องเอ้ย ถึงมันสิอยู่ในเถียงนา แต่เฮาก็มีความสุข สุขใจ สบายใจ อยู่ได้เบิดพี่น้องเอ้ย อยู่ได้เบิด เฮาก็ขึ้นมาจอบ เข้ามาเฮ็ดวัดเฮ็ดวา FC เพิ่นก็ถามกันเข้ามาเนาะ ว่าเฮือนใกล้วัดบ่ แม่นพี่น้อง นี่เด้นี่ ตรงข้ามกำแพงนี่ก็แม่นโลดวัดนะ กำแพงนี่ก็เป็นกำแพงวัดพี่น้อง กำแพงวัด เฮือนแคมวัดเลย คนละภาคทาง คนละภาคทางกับวัดเลยพี่น้อง เขามาเฮ็ดวัด เขามาเฮ็ดสุขศาลาโฮงธรรมเนาะ อันศาลาโฮงธรรมเฮาก็ยังบ่ทันได้สำเร็จเทื่อ แต่ว่าเฮาก็สิเป็นบุญในวันที่ 31 หรือว่าสิ้นเดือนนี้เนาะ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญใจดีท่านใดเนาะ อยากแบบว่าอยากทำบุญเนาะ ถือว่าเป็นเจ้าภาพประธานผ้าป่าบ่ หรือว่าฮองประธานบ่เนาะ ก็แล้วแต่อยากเป็นหยังหลายๆ อย่างเนาะ เพิ่นก็มีเนาะในวัดนะ ก็สามารถติดต่อมาได้เนาะ ช่วยเหลือกันคนละไม้ละมือเนาะ อยากให้มันสำเร็จเสร็จสิ้น วัดพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นวัด อันนี้ก็สิเป็นสิม แล้วก็ตัวใหม่นะสิเป็นศาลาโฮงธรรมเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดบุญในวันที่ 31 นี้เนาะ ยกยอดช่อฟ้า แล้วก็มันก็สิเป็นงานบุญใหญ่เนาะ งานบุญใหญ่ ยกยอดช่อฟ้า แล้วก็ผ้าป่าพร้อมๆ กันพี่น้อง ยอดช่อฟ้าก็เก้ายอดเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากร่วมทำบุญทำศีลคนละ 100 200 เนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะ มีน้ำใสใจศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ อยากร่วมทำบุญก็ติดต่อได้เนาะ หลายๆ ทางพี่น้อง ติดต่อได้หลายๆ ทาง ทางไอ้บอยบ่ อันสาวซุยเบาใจบ่เนาะ อยากติดต่อทางใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ กะขุ่นเขียวเนาะ ขุ่นเขียวอยากให้มันสำเร็จกะชาวบ้านลงเฮ็ดพี่น้องแต่ละมื้อ ซื้อแต่อุปกรณ์เนาะ อันโตใดชาวบ้านเฮ็ดได้กะชาวบ้านเฮ็ด ตอนนี้เฮากะกำลังขี่รถออกเมือนา เมือหาไก่น้อย ปะไว้เบิดมื้อ น้ำปิวไปไส เห็นแล้วบ่ ปิวหางู ออกมานอนเสย <laughs> บ่ให้เจ๊หน้าแดงพี่น้อง ออกมานอนเสย แต่หลอนแต่แก่นคนเอ๋ย
เออ ขอเวลานอกก่อนเด้อ 10 นาที
เจ้านึ่งข้าวแล้วเฮ้ย
ยังแล้ว สินึ่งแนวใด
เจ้ามาแต่เหิงแล้วแต่เฮ็ดงานน่
ะ บ่ เข้ามา
สิสู่เว้า
โอ้ย จะสิตั๋วเฮ็ดอีหยัง
สบายดีป้าลุงแหน่ติ
ตั๋วได้เงินบ่เดี๋ยวนี้ สบายดีพี่น้อง บ่ ตั๋วได้เงินบ่
คือบ่ดังไฟให้แหน่ซะ ไปดังไฟให้แหน่ไป มันฮ้อนหลังวือๆอยู่แล้ว โอ้ เขาเจ้าบ่ทันได้ลงแต่สาบได้ ปาเขาเจ้าไว้ ปาไว้แต่สร้าง เจ้าไผสิเอาปูนขึ้นให้เขาเจ้าแหละ ปูนบ่เบิดแหละ เพิ่นสาบไปเรื่อยๆติ
ปั่น
ปั่นลุงเตี้ยแล้วว่าเลาสิปั่นมันแล้วเลาว่า มืดกะซ่างมัน คะแนนอยู่นำกันเบิดคู่คนเลาว่า สิปั่นมันแล้ว ทางนอกเด้มันบ่ได้หนาปานใด บ่ได้สาบหนา มันแห้งไวอยู่ดอก ปูเพิ่น พ่อใหญ่เป้เลาก็ออกมา เลาก็ไปหางัวแล้วพุ้น
เพิ่นก็เมือบ่
เลาก็ออกมา ไปต่อยเฮ้ย มาต่อยหมากหุ่งมา
เพิ่นสิไปหาควาย
กินข้าวแลงกันยังอีกแหละ มื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย ไก่น้อยก็ยังบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่ ฮอดบ่ได้กินฮอดข้าวเพล เจ็บสันหลังมาอีกแล้วพี่น้อง ช่วงน่ะ กินยา กินยาเบิดละพัด บ่ทันได้เบิด ยาน่ะยังอยู่อย่างละ 2-3 เม็ด หากอันโตหนึ่งน่ะมันเบิดแหละ อันสวนกะดอนเก๊กแซกพี่น้องเอ้ย หน้าแล้งแนวนี้ มันอันน่ะ แบ้เขาแหน่กะปานนี้ หน่อไม้เฮาบ่เห็นป่งหน่อป่งแหนงบ่ หน่อไม้เขาเจ้าแลได้ค้ำได้ขาย อันนี้หดอยู่คู่มื้อคู่มื้อ คูนอีกกะปานนั้น คูนแต่กะหด ไก่น้อยยังทันได้ขึ้นมาอยู่ ก็นึกว่าบักหลาขึ้นมาเลยบ่ได้ลงไปเอาติ ฮะ บ่ได้ใส่อิหยังที่มาใส่คืนอยู่ อยู่เที่ยงหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่เที่ยงหน้าก็ซ้ำเฮือนเลยเนาะ บ่ลายยายห่างสิขึ้นมาดังไฟหนึ่งเขาหนึ่งน้ำนะ จังสิขึ้นไปซื้อนม ลงมาไว้ให้ลูกชาย นมลูกชายกับเบิด อำลาพาจากไว้เพียงสำนี้ละพี่น้องเบิ่งในเที่ยงหน้ากะ พบกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดี